เอ้ยไงจับไม่ได้ <laughs> จับไม่ได้เอาตาย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายเลย
อย่านะอย่านะ
ตกตายเลย
อย่าสู้กล้องนะอย่าสู้กล้องนะอย่าสู้อย่าสู้นะจ๊ะหนู แหมตัวตัวแค่นี้แต่น่ารักจังเลยนะ
น่ารักน่ารัก
โอ้อย่า สู้กล้องเหรอฮะสู้กล้องเหรอเราเนี่ยฮะฮะฮะ
จะปากจะนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำให้ อาบน้ำไหมครับ
ไม่เอา
เอา ให้ โอ้ยลูกเอ้ย
เดี๋ยวได้ไหม
อืม
ก็มันน่ารักไงก็แกล้งมันบ้างเลย
อ๋ออ๋ออ๋อฮะ
เฮ้ย
กัดไหม กัดหนูไหม
ไม่เห็นกัดเลย
ไม่ฮะ
ตอนเด็กๆมันจะแบบไม่กัดคน นี่ไม่แต่นิดเดียว
จมูกจมูกจมูกหนูเล็กจังค่ะ ตัวนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายฮะ
จมูกมันกันเลย เฮ้ย ดูตูดมันเดี๋ยวผมจับตูดปีนให้
ลูตูดลูตูด
โอ้โอ้
นี่ ดูตูด
นี่เลยทุกคนเราเอากรงมาด้วยนะ
มุดขึ้นหลัง
โอเค
เฮ้ย
มาจะไปเข้ากรงเออเออเออเดี๋ยวมันตกนะพี่ถือเองก็ได้มา
ไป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  มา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 เดี๋ยวหนูถือให้ครับ นี่ เราจะพาเด็กตัวนี้ไปเข้ากรงกันฮะนี่ลูกเราเหรอโอ้ยทำไมพวกเราเป็นอย่างนี้อ่ะอ่า อ่าเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยเข้ากรงกันครับเข้ากรงกันครับโอ้
โอ้น่ารักจังเลย
น่ารักโคตรเลยลูกจ
ทำไมไม่ปล่อยมันอีอกมาทำไม
นุ้ยน่ารักน่ารักน่ารักเฮ้ยอย่ามาจับหนูนะ
พี่แม่มันช็อกตายอ่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
เฮ้ยมาถ่ายไก่เลย
อย่าบอกนะว่าเราจะกลายเป็นเป็ดไร้ประโยชน์แล้วเหรอไม่
พี่วุ ทำไมมันไม่ติดอ่ะ
อุตส่าห์ว่าเป็นเด็กที่น่ารักแท้ๆแต่เรากลายเป็นเป็ดที่ไร้ประโยชน์แล้วเหรอทุกคนอาจจะชอบไปตู้สีเหลืองปุ๊กปิ๊งน่ารักเราจะกลายเป็นเป็ดที่ถูกทิ้งอุ้ยไม่ยอมหนูจะต้องฆ่าลูกเป็ดตัวนี้ ลูกใจเย็นๆลูก
หนูวิ่งหนีไก่เหรอ คือตัวก็ใหญ่กว่าไก่หนูวิ่งหนีไก่ทำไมลู
<laughs>
ก
มาหนูงอนแล้วหนูงอนแล้วบังอาจไปเล่นกับลูกไปใช่ไหมทำไมไม่มาเล่นกับลูกเราเฮ้ยงอนแล้วไม่เอาแล้ว งอน นมข้น
ไหนอะนมข้น
นมข้น
ไหนอะนมข้น
มาถ่ายกล้องหน่อยลูก
เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนมข้น
ค่ะ
ย่า ย่าไอตัวนี้มันชื่อว่านมข้น
หยุด ออกไปเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมายุ่งกับพวกหนู
ชื่อว่านมข้น
ฮะหนูงอนแล้วบังอาจจะไปเล่นกับพวกเป็ดใช่ไหมงอนแล้ว
มาเอามันนี่กินเลย
มานี่มา
อ่ะมานี่ไม่ไม่
เฮ้ย แม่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 ไม่รักเป็ดตัวเล็กๆใช่ไหมคะ
มารักหนูที่สุดแล้วหนูมานี่มา
โอ
ทำไมขนเปียก้อย่างนี้เนี่ยฮะ
ไม่รู้ครับนี่เราจับมันได้ด้วยนะ
หนูน่ารักที่สุดแล้วใช่ไหมน้ำข้น
ไว้ ไว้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 ทำไมขนมันเปียกอะลูก
หนูไปแอบเล่นน้ำที่ไหนมา
ติ๊ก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 
ฮะ
แล้วไม่เล่นน้ำลูกปิดเลย
ฮ่า
ตัวนี้ชื่อน้ำข้นนะคะ
น้ำข้น
ตัวนี้คือใคร
เรา ตัวเล็กสุดนะ
ลิลลี่เปล่า
ลิลลี่นะเพราะมันตัวเล็กสุดเลย
ว้ายดูกินอะไรไปทั่ว
กินอะไรไปทั่วเลยนะเราเนี่ยฮะ ให้จะออกพวกเราจะออก
นั่นน่ะ ขนมจีบ
ว้า ขนมจีบซาลาเปามาแล้ว ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปมากเลย
ไปดูสโนว์อ่ะน่ะสโนว์
น้องซาโน
สโน สโนสโนลูก
เดี๋ยวเราไปดูแก๊งช็อกโก้กันดีกว่าตอนนี้แก๊งช็อกโก้ไปไหนก็ไม่รู้
อ้าวสโนอะ ไม่ผมเห็นอยู่นะเมื่อกี้มันยังอยู่ด้านนอกอยู่เลยเมื่อกี้ เฮ้ยช็อกโก้
แกงช็อกโก้ไปเล่นน้ำ
โก้
ช็อกโก้
ช็อกโก้
ตามทางลงไปเลยค่ะทุก
ไปเล่นนะ
กล้องช็อกโก้
คน
ช็อกโก้ไปเล่นน้ำหรือเปล่า
ช็อกโก้ ช็อกโก้
เดินดีๆนะ
ช็อกโก้
ระวังความปลอดภัยไว้ก่อนนะทุกคน
ช็อกโก้อยู่ไหนครับช็อกโก้ ช็อกโก้ลูก
นี่ไงมีแก๊งมา เมาคลี
ไหนอะเมาคี เมาคีไหน
เมาคลี
มันไหนอะเมาคลี
ก่อนอื่นก็ต้องผ่านอุปสรรคนี้ไปก่อน
เมาคีมันมีขาวดำใช่ไหม
ใช่เขาลำนู่นนี่ไงแก๊งช็อกโก้อยู่นู่น ชึบชึบชึบ เราทุกคนระวังทางให้ดีด้วยเด้อไม่ใช่จะบ๊อบบ๊อบบ๊อบ แก๊งช็อกโก้ แก๊งสาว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  กับเมาคลีล่าสัตว์เมาเกล่าสัตว์เมาเก เฮ้ยพี่เมาคีมาทำอะไรอย่างเงี้ยบูไอน่ะไม่ชอบเสียงของพี่เมาคลี ห้อยห้อยห้อยเอาไปเอาไป ไม่ต้องมายุ่งเว้ย เว้ยไม่ต้องมายุ่ง โอ้ยทำไมโหดจังเลยครับเจ้เนี่ยชักเกอร์นะไม่ต้องมายุ่งนะเดี๋ยวเราจะมาลอยกันดีกว่าแก๊งสาวสาวสาวลุยเย้ โอ้สไปว่านะสไปจะมา
ไอ้แล้วตัวที่ห้ามาจากไหน
ข้างในช็อกโก้โอ้
ยืนแต่หลุด
ก็ ดูดิเมาคลีต้องมันเป็นหัวสาวๆอยู่เลยเลยไปเล่นน้ำทุกวันไม่เป็นหวัดบ้างเหรอไม่เป็นหวัดหรอกนะพวกเราไม่เป็นหวัดแน่ๆฮ่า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 ว่าไปโว้ยถ้าเกิดว่าเป็นหวัดขึ้นมาเจไม่รู้ด้วยเฮ้ยออกไปไม่ต้องมาอยู่กับขี้
<laughs> ขี่บนป่า
โอ้ยพวกนี้เนี่ยนะชอบเล่นทุกวันเลยเป็นสาวๆแท้ๆหนีดีกว่า
พี่ว่าใจมาดูดิหอยเชอรี่ มันฝังอยู่ใต้ดินน่ะ
มีหอยด้วย มาเดี๋ยวเรากลับที่เดิมกันจ้า
แต่มาตายแล้ว ไอพี่ว่าใจทำไมเราไม่ช่วยผสมน้ำให้มันเล่นล่ะ
โย
นี่เอาหินพวกเนี้ย
โอ้ เดี๋ยวพวกเราไปกันต่อเลยนะทุกคน ระวังทางให้ดีด้วยล่ะมันมีหินอุปสรรคเต็มไปหมด ทำไมทุ่งนามันเป็นอย่างเงี้ย
เชื่อใจมาแล้ว
โอ้ยไก่ไไก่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  นี่ไงมีคนมาแล้ว
มันเล่นใช่ไหม เนี่ยเขาเรียกว่าการผสมน้ำโคลนให้มันเล่น ผสมน้ำโคลน
รู้สึกว่ามันมีใครโยนอะไรมาแถวนี้เลย รู้สึกว่าเหมือนมีใครมาโยนอะไรมาแถวนี้เลยนะ นั่นนะสิเราก็ว่างั้นเหมือนกัน
หอยหอยอันนี้ก็คือหอยยังไม่ตายโยนมันลงน้ำ
อ้าวโยนไปนู่นแล้วอ่ะ
เออ ก็มันยังไม่ตายไงฝามันยังปิดอยู่อ่ะ
โอ้ยใครมาโยนอะไรแถวนี้แล้วฉันคาบอะไรกันเนี่ยคาบอะไรไม่รู้เรียงสาเลยเบล วิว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  โอ้แล้วก็ว่างั้นเหมือนกันนะ เฮ้ยดูดิ โอ้ไปนู่นแล้วป้ากากากา อ้าวมีคนไปไหนแล้วโอ้จ้าเดี๋ยว ว้าวทำไมตรงนู้นมีพี่ควายด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปหาพี่ควายกันดีกว่านะครับ พี่ควายไปทำอะไรเอ่ย พี่ควายอย่ามายุ่งกับควายควายกำลังกินยากินนมอยู่ควายที่ไหนกินนมฮะโตโตขนาดนี้ไม่มีลูกไม่มีเมียด้วย อย่ามาว่าเราจะ จะจะจะโอ้ โรเจอร์โรเจอร์ทำอะไรลูก
โรเจอร์
โรเจอร์กำลังกินน้ำโรเจอร์กำลังกินน้ำอยู่ โรเจอร์กำลังกินน้ำอยู่แล้วยายคนหัวฟ้าผมหยิกย้อยอะไรมาแถวอะไรเดี๋ยวนี้น่ะเฮ้ย รู้สึกว่ามันมีคนไร้ประโยชน์ด้วย เออ
กำลังสีเมน
บักบักบักสวัสดีครับผมน้องโกลเด้นผมเป็นน้องกะทิมันได้น้อยไหนหนูหยาฮ่าผมไม่เป็นน้องโกลเด้นแล้วผมเป็นวิกเกอร์ดีกว่าหูปอกหน้าแล้วจะไปจะดับบักบักเจ้าเป็ดเจ้าไก่ฉันจะกินบักบักแล้วจะโค้ควายมาทำอะไรอย่ามาว่าฉันนะเด้อโอ้ยโอ้ของเต็มเลยโอ้ไปดีกว่านะบักบักบักโอ้ยทำไมตรงนี้มันมีเป็ดเล่นน้ำด้วยอ่ะเดี๋ยวไปหาก่อนดีกว่านะบักบักขอเล่นด้วยครับพี่บักบัก อายะอายะโอ้ย โอ้เดี๋ยวเรากลับไปที่ฟาร์มกันเลยรู้สึกว่าตอนนี้จะกลายเป็นฟาร์มเป็ดนี่ เชื่อ เราต้องผ่านทุ่งหญ้าก่อนนะทุกคนทุ่งหญ้านี่เยอะมากเลย โอ้โนโนสะดุดล้มเดี๋ยวสะดุดสะดุดหญ้า แผ่นดินก็แห้งแล้งแล้วด้วยทุกคน ชะชะ ไปก่อนดีกว่า จะจะ นี่ ว้าวมีเป็ด ทำไมมันมีไก่อยู่ตรงนี้ด้วยอะทุกคน ก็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 เจ๊ทำอะไรกันอีกแล้วเนี่ยเจ๊จะไล่ไก่ฮ่าเจ๊เจ๊หยุดเจ๊หยุดโอ้ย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 ไม่หยุด โอ้ หวัดดีผมมาลายเองรู้สึกว่าทำไมมีเป็ดอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยอย่ามาโยกกับพวกฉันนะโอ้ยไปน้อยลุงขอเล่นด้วยดิลุงครับอย่ามายุ่งกับลูกของฉันนะลูกของฉันเพิ่งเกิดมาแค่สิบสามตัวโอ้ เฮ้ยพอมีเป็ดขึ้นมาเนี่ยเราแล้วก็เปลี่ยนไปเราก็กลายเป็นเป็ดที่ไร้ประโยชน์แล้วเหรอเนี่ย
มองโกลี
เฮ้ยก็บอกแล้วไงว่าพวกเรามันน่ารัก
อันก็คือข้าวมองโกลีนะครับข้าวมองโกลีนะครับข้าวมองโกลีก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละครับ
ข้าวหมกกะลีมันคืออะไร
ก็ข้าวชื่อหน่อยเองคือข้าวมองโกลี
งัก
เฮ้ย
มามับ
มันกินด้วย ถ้าเรากินกินอ้าว
มามับ
ดูไม่กิน
มามับ โอ้ย เฮ้ยโอ้ยลุงขอดูมั่งสิจ๊ะลุงขอดูมั่งไม่ได้ไม่ต้องมาอยู่กับลูกของฉันมา มามาหนูอยากไปกับลุงด้วยไม่ต้องไปหรอกลูกพวกนั้นมันเป็นอันตรายนะลูกเอ้ย
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมมันกินข้าวมองโกลีด้วย
มังกะลีมังโอ้ย
เฮ้ยมันกินเฉยอ่ะ
แม่คะลูกขอกินหน่อยค่ะไม่ได้ลูกมันไม่มีอาหารที่ดีสำหรับลูกแล้วล่ะมีแต่น้ำเนี่ยแหละลูกอ้าทำไมไม่ให้พวกหนูกินมั่งคะแม่ไม่ได้ลูกโอ้ย
พี่ว่าใจมาดูลุงดินี่ไงลุง
ดื้อซะเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยไข่ของฉันอาดอาดโอ้ยโอ้ยโอ้
กินได้
ย ไม่กิน
กินกินอยู่ข้าวมองโกลีอ่ะ ผมเคยเห็นไก่ที่ไหนมันกินข้าวมองโกลีไม่กิน ผมพูดเล่นเฉยๆว่ามันไม่กินข้าวมองโกลี
เป็ดเล่นน้ำ เป็ดเล่นน้ำ
เป็ดเล่นน้ำหรอมีเป็ดมาเล่นน้ำไหมโอ้ยมีเป็ดมาเล่นน้ำอยู่แถวนี้ด้วยแฮะ
ว้าว
ใครจะมาเล่นน้ำเอ่ยใครมาเล่นน้ำ
มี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 
ใครมาเล่นน้ำเอ่ยใครมาเล่นน้ำเอ่ย
พี่หัวใจ
เฮ้ยออกไป
ดู มันมีใครมาฉีดผมด้วย
โย่มีใครยิงปืนฉีดน้ำมาไว้ตรงนี้ด้วยเนี่ย จ้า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  นี่ฮะกาบจ้าแคบแคบแคบ ฮะ โอ้ฝั่งพวกนี้เลย เฮ้ยทำไมพวกเราต้องกลายเป็นสบ้าแบบนี้ด้วยเนี่ยอยากกลับตอนกลายเป็นเด็กอีกจังอ่ะขี้โกง
มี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 
ขี้โกง ขี้โกงทำไมมนุษย์พวกนี้ใจร้ายกับพวกเราขนาดนี้ทำไมไม่พวกเราย้อนกลับกลายเป็นเด็กทำไมเราต้องเผลอเป็นแบบนี้พอมีลูกเป็ด
โอ้ยพี่หัวใจมันกิน
ถ้าเกิดว่ามีลูกเป็ดมาเนี่ยมันก็จะเล่นกับพวกเราอีกอ่ะมันเล่นกับพวกเราเหมือนสมัยเราเด็กๆด้วยขี้โกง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 ที่สุดไม่รักพ่อกับแม่แล้วพ่อกับแม่สนใจแต่ลูกเป็ดไม่สนใจพวกเราขี้โกงขี้โกงที่สุดเลย
เอาย่า ย่า ยิงผมทำไมผมเปียกเลย
เฮ้ยพวกนี้ก็พูดอะไรเนี่ยเรื่องน่ะไม่รู้เลย
คุณลุง
ดาวเรืองอ่ะไม่รู้อะไรเลยพวกเป็ดเนี่ยนะพูดอะไรน่ารำคาญชะมัด
คุณลุงกินไหม
โอ้ยมีอะไรด้วยโอ้ยลุงกินลุงกินจ้ะ
ลุงนะดาวเรียงเป็นผู้หญิงอ่ะ
ดาวเรือง
คุณลุงไม่ใช่เราเรื่องเฮ้ยดูดิไก่มันตอดกันน่ะ
เอ้ย
จะไล่ดิลูก
โอ้ยอย่าทำอะไรดิแจ้โอ้ยโลโจ้น่ะทำให้ใจเป็นอย่างเงี้ยเฉยเลย
ไอ้โรเจอร์
เฮ้ยมาลายคิดว่านะมาลายคิดว่าอยากจะเราไปเล่นกับลูกเป็ดดูสักบ้างอ่ะ ฮับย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 ับ
เอาเอาลูกเป็ดออกมาสักสองตัว
ยับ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 
พี่ว่าใจดู
ยำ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 อร่อยอร่อย
พี่ว่าใจดิ
กาบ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 ฮ่ายำยำยำว้าวอ่ะยำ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 
พี่ว่าใจดูดิมันกินอย่างอร่อยเลย
วาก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  เออ
ถือรีโมท
ไปก่อนดีกว่า ดาวเรืองขอไปที่บ้านมนุษย์ ดาวเรืองไม่อยากอยู่ในกรงแล้ว มีแต่คนไม่ชอบดาวเรืองชอบพวกลูกเป็ดตัวน้อยมากกว่า ดาวเรืองไม่อยากอยู่กับคน ดาวเรืองงอน ดาวเรืองงอนแล้ว ดาวเรืองจะมาอยู่กับพวกมนุษย์ไม่อยากอยู่กับพวกเป็ดน้อยเพราะมาอยู่กับเป็ดน้อยมันก็ดูแลแต่เป็ดน้อยไม่ดูแลดาวเรืองสักทีดาวเรืองงอนแล้วชุบ
เฮ้ยเอาขี้มันกินไงกองขี้
ดาวเรืองดาวเรืองว่านะจะไปหาเมาคลีเมาคลีอยู่ไหน เมาคลีดาวเรืองตามหา
สีดำสีดำสีดำแล้วก็ขาว ไหนดำขาวดำใหญ่ เมาขี้เมาตูด เมาตูด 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 เมาตูด
วันนี้ วันนี้ซาโนต้องปิดคลิปเท่านี้แล้วล่ะงอน ไม่เอาแล้วผมงอนรู้สึกว่าเหมือนมีคนนะกำลังจะป้อนอาหารน้องเป็ดโอ้ เฮ้ยดีจังเลยเห็นน้องเป็ดมาขนาดนี้เนี่ย ไม่เอาแล้ว หนูจะไม่เล่นกับใครไม่เล่นกับน้องเป็ดอย่าพูดอย่างนั้นสิครับพี่ เออ เออพี่ครับ โอ้ย ผมเป็นเด็กฮะ พวกเราเป็นเด็ก
นี่ไงพี่ว่าใจดีกินเหลือแต่กลาง
โอ้ย เดี๋ยวเถอะนะพวกเป็ด
กินเหลือแต่กลางอ่ะดอกไม่เห็นเหลือเลยดูดิ
โอ้ยา
อืม
โอ้ย
เฮีย
รู้สึกว่านะ เหมือนมีคนกำลังจะมานินทาพวกเรา พวกเราอ่ะ ถ้าเกิดว่าโตแล้วก็เจอดีแน่ พี่ไปน่ะ จะสอนอะไรให้รู้ไหมฮะ สอนอะไรครับพี่ พี่น่ะจะสอนอะไรติงตอง ไม่ต้องเชื่อพังแม่ แล้วอีกอย่างไม่ต้องมายุ่งกับเพื่อนๆของพี่
แม่ครับแม่ครับ
พี่น่ะ จะไม่เรียกหนูอีกแล้ว
พี่ว่าใจดูกินได้ไหม
ทำไมครับพี่หนูอาจจะน่ารักขนาดนั้น
เอามามา
ไม่น่ารักเลย ไม่เห็นจะน่ารักเลยทั้งสิ้นแย่งความรักของพวกเรา แถมแย่งพ่อกับแม่ผมด้วย
เอาเอ้ย มึงแย่งไปแดกหมดเลย
อ๋อก็ได้นะครับ
มึงแย่งไปแดก
ฝากพวกหนูด้วยนะครับก้าวก้าวขอปิดคลิปเท่านี้นะ บ๊ายบายนะแม่คะหนูขอกินหน่อยดี ไม่ให้กิน เอาใจยังจูโอ้ไปกันเถอะลูก ไม่ต้องไปอยู่กับพวกนั้นหรอกนะ ครับ ไปละบ๊ายบายจ้า